อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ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  ชะโดครับ เอาเรื่อง ไม่ใหญ่ครับน่าจะโลกว่าๆ เรียบร้อยครับตัวนี้กับเจอรี่นะครับ เดี๋ยวรอให้หมดก่อนครับค่อยเอาขึ้น ตัวไม่ใหญ่นะครับ โลหน่อยๆ <laughs> หมดหรือยังหมดหรือยัง ยังไม่หมดครับยังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมดครับ โอ้โหแรงดีจริงๆครับ ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม ยังไปอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นครับผมน่าจะหมดแล้วแหละ ยกเลย ยัง โอ้โหหนักอยู่ โอ้โห ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ น่าจะเกือบ2อยู่ครับขึ้นมาแล้ว เกือบ2 โลอยู่โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปครับผม นี่ครับเดี๋ยวก็จะปล่อยมันครับ ไปลองเอาไป ปฐมพยาบาลดูครับ ว่ามันจะรอดหรือไม่ อากาศโคตรร้อนเลยครับ เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่า ตรงนี้สูงนะครับ โอ้โห นี่ก็ได้เดี๋ยวลองดูครับ แรงดีเหลือเกิน ว่าน่าจะรอดนะ ปลดปล่อยเลย นะครับสูงนะครับ พาไปนี้ก่อน น่าจะรอดนะครับ เนี่ย ลอยอยู่ เอาวางไว้บนดอกจอกนะครับ เอาขึ้นมาประมาณ5 นาทีได้ โอ้โห ไปวะเนี่ย ทำไมเหมือนจะตะแคงข้าง ทำไมเหมือนตะแคงข้างครับ เดี๋ยวเราดูอาการนะครับ สูงเลยครับจะลงไปจับก็ลำบาก วิ่งมาครับ อ้าวไปครับเรียบร้อย รอดครับอย่างนี้ไปเองครับ เดี๋ยวตามมาต่อครับว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่า อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ ชอบเหยื่อเงียบๆครับชอบเงียบๆครับ ชอบเงียบๆครับอยู่แล้วครับ โอ้โห โอ้โห ชอบเหยื่อเงียบๆครับ เหยื่อใหญ่ไม่เปลี่ยนเลย ไม่เอาครับ โอ้โห โอ้โห เข้าสะพานครับ ไม่เข้าครับ โอ้โห เมื่อกี้เอา ไอ้นั้นตีไม่เอานะครับ กัดทีนึงครับ โอ้โห หมดแรงครับ จะเข้าสะพานเลยครับ ทีแรกเอาเต่ากระโดดตีนะครับ มันกัดทีนึง กัดทีนึงแล้วก็ ไม่เอาอีกเลยนะครับ ทีนี้ลองเปลี่ยน เทคนิคนะครับใช้เป็น เหยื่อที่ action เบาๆนะครับ ไอเสียบนะครับ ตีเข้าไปแล้วก็เคาะๆนะครับ จะขึ้นไงทีนี้ สูงมากนะครับ วันนี้น้ำลดด้วย เดี๋ยวหาวิธีเอาขึ้นก่อนครับ กัดเกือบมิดเลย เดี๋ยวหาที่ตื้นๆนะครับ หาที่ตื้นๆขึ้นครับ น้ำลงเยอะนะครับวันนี้ ก็เลยสูงหน่อย เสียดายนะครับผมกดลบคลิปกัดทีแรกออกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นก่อนครับ ถ่ายไปด้วยขึ้นไปด้วยดีกว่า โอ้โหมาแล้วครับ ไซส์4ได้ครับ3กว่า4ได้ เรียบร้อยครับ แหมไม่น่ากัดเลยไม่น่ากด ลบคลิปออกเลยครับ กดผิดนะครับ เรียบร้อยครับผม3กว่าเกือบ4ได้ผมว่านะ โอเคครับ มาครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นมาเรียบร้อย ตัวนี้น่าจะสัก ผมว่า ถึง4อาจจะถึง4นะ นี่ครับ นี่ครับอ้วนมากครับ ไว้ยังไงก็4ตัวนี้ กัดไอเซียบนะครับ เนี่ย เป็นเหยื่อที่ผมใช้แต่ก่อนนะครับ ผมใช้ประจำเลยเหยื่อตัวนี้นะ action ไม่ดังนะครับ แต่ว่ามันเป็นเหยื่อลอยน้ำนะครับ เอาไว้แก้เกม พอดีว่าทีแรกผมตีเข้าไปมันตบนะครับ มันตบเหยื่อเต่ากระโดดนะครับ แล้วก็ซ้ำอยู่สักเกือบ30ไม้ไม่กัดนะครับ ก็เลยแก้เกมใช้เป็นเหยื่อให้เซียบตัวนี้นะครับ action มันเลื้อยๆเบาๆนะครับ ตีเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องรีบกอออกมา เคาะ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 นะครับ ประมาณไม่น่าถึง10ไม้ครับ กัดเลย เรียบร้อยครับ